สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องครูธรรมรงค์ channel นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่อยู่ต่างแดนเด้อพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็มีประเด็นดีๆ ในคลิปนี้ที่มาบอกสู่กันฟัง เมื่อคืนนี้นะครับน้องป๋อมแป๋มก็โดนเซอร์ไพรส์อย่างสาสมกันเลยทีเดียว ด้วยความสามารถที่น้องอ่าเปิดช่องแล้วก็เฮ็ดเคยว่าไงครับ ยอด subscribe ครับฮอดหนึ่งแสนอู้เก่งครับ ถือว่าเก่งแฮงแต่ว่าประเด็นมันบ่ได้อยู่หม้องนั้นหรอกครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า อ่าป๋อมแป๋มเนี่ย เป็นคนขยัน เป็นคนขยัน เป็นคนที่คิดดีทำดี โดยเฉพาะกับหลาน้อยบ่เคยบ่เคยมีอิดออดบ่เคยมีกระแนะกระแหนมีแต่ความหวังดีความปรารถนาดีกับหลาน้อยนะครับ อย่างปอมแปมอ่าเข้าที่ได้เห็นอยู่ตลอด ป๋อมแป๋มเองก็เป็นคนน่าฮักครับ เป็นคนน่าฮักเป็นคนอัธยาศัยดี พ่อพ่อแม่แม่ FC หลายคนก็ผมคิดว่าก็ก็คงต้องอยู่ในสายตาของพ่อพ่อแม่ FC พอสมควรล่ะ ที่ที่อ่าเพิ่นแฮงออกมาเฮ็ดไอ้ช่องแล้วก็นำเสนอเรื่องราวของหลาน้อยนี่ โอ้ผมว่าสุดยอดผู้หนึ่งแหละครับป๋อมแป๋มเรื่องการร้องการรำนี่บ่ต้องบ่ต้องเว้าถึงเลยครับ ที่นี่ก่อนที่สิมีการเซอร์ไพรส์กันนั่นในระหว่างนั้นบอสโจก็เอิ้นมาคุยเนาะผมก็มองเห็นว่ามันเป็นการการการสอนอีกแบบหนึ่ง ผมถือว่าเป็นการสอนเป็นการเตือนอีกอย่างหนึ่งเด้ที่บอสโจได้นั่งคุยก่อนที่สิเอิ้นไปเซอร์ไพรส์นั่นเว้าจั่งซั้นเอ่อเว้าให้หลาน้อยบ่อ่าเอาเวลาประมาณว่าเอาเวลาที่มาเฮ็ดช่องนี่ไปฝึกซ้อมดีบ่หรือประมาณประมาณว่า คือมาทุ่มเทเสียเวลากับการทำช่องคิดเห็นแต่รายได้ของ YouTube มากเกินไปหรือเปล่าจั่งซี้นะครับ คือเหมือนกับว่าเป็นเป็นการบอกเป็นการสอนแบบกลายๆไปว่าให้ให้มีสติเนาะเป็นการตักเตือนให้ให้ให้ป๋อมแป๋มเองมีสติว่าให้ระมัดระวังในการใช้โลกโซเชียลต่างๆ อยากให้ป๋อมแป๋มเองมีตัวตนนั่นเห็นบ่สิ่งที่มันสิยั่งยืนที่สุดก็คือว่าสร้างตัวตนให้กับเจ้าของเองนี่บอสโจได้ได้สอนเด้ผมถือว่าเป็นการบอกการสอนให้คนที่เอ่อฮักแพงกันเด้จังจังได้บอกกันแบบนี้จังได้บอกได้เตือนกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าฟังเว้าเลยก็คือเห็นเลยว่าความจริงใจ ความจริงใจความปรารถนาดีที่ป๋อมแป๋มมีให้หลาน้อยเฮานี่ ผมเห็นแล้วก็โอ้ประทับใจ เบิ่งไปนำเอาง่ายๆซะผมว่าน้ำตาไหลไปนำเอา บางอ่าจังหวะที่ที่มาที่มาบอกว่าป๋อมแป๋มเว้าให้หลาน้อย เว้าให้เสียเสียหายหาย คือตอนนั้นจังหวะที่บอสโจถามนี่ผมฮู้แล้วว่า มันบ่แม่นป๋อมแป๋มดอก ผมคิดว่าน่าสิเป็นคอนเทนต์ขนาดฮู้ว่าแม่นคอนเทนต์เด้พี่น้องน้ำตายังสิไหลนำแบบ คือแววตาคือความรู้สึกกิริยาท่าทางของป๋อมแป๋มนี่ออกมาจากใจเลยว่าบ่ได้มีอิหยังเลย บ่ได้มีอิหยังที่ เอ่อเว้าให้ร้ายหลาน้อยบ่มีอิหยังที่สิคิดบ่ดีกับหลาน้อยนะ คือมันออกมาทางร่างกายจากภายในสู่ภายนอกเลยว่าป๋อมแป๋มแบบ เหมือนเหมือนลักษณะเหมือนคนถูกปักปำอะนะครับว่าบ่ได้เฮ็ดเลยครับมันเว้าบ่ออกมันเถียงเขาบ่ได้น้ำตาไหลออกมาเอา ผมว่าอู้ย ขนาดฮู้ลึกๆอยู่ได้ว่าเป็นคอนเทนต์ก็ยังแบบผมก็ยังอด อดที่สิแบบ กั้นน้ำตาอยู่แบบเฮ้ยบอสโจเนี่ยจะแม่นเจ้าพ่อคอนเทนต์อีหลี ปัจจุบันนี้พ่อพ่อเดินไป ไปเต้นหลาน้อยเนาะ ไอ้จังหวะนั้นก็กำลัง เงียบ มาไล่เนาะ แม่น้อยกู้หมอนอิงหยังต่างเพิ่นก็เอิ้นตัวละครเพิ่นนั่นละ โอ้ยบอสโจเอ้ยจะแม่นเจ้าเนาะ คนอิหยังสิมาอัน เกิดว่ามีหัวทางนี้เนาะ ละเฮ็ดคือส่ำเด้เว้าชักสีหน้าน้ำเสียงจริงจังห้วย <laughs> ผมว่าเบิ่งนี่ตื่นแล้วคน กันใจบ่นิ่งนี่ยังป๋อมแป๋มนี่ผมว่า คือด้วยด้วยความว่า เฮาเฮ็ดดีเฮาหวังดีตลอดเฮาเฮาบ่ย้านนะว่าสิมีหยังเกิดขึ้นป๋อมแป๋มก็ว่าป๋อมแป๋มบ่ได้เฮ็ดหยัง มีแต่ความรักความปรารถนาดีให้หลาก็เลยว่าโอ้มามาแบบนี้นี่ ช็อกเลยล่ะ แต่ทีนี้มันอาจจะมีบางคนที่เบิ่งบ่จบเนาะ อาจสิคิดกันไปต่างๆนานา อาจสิว่าจังซั่นจังซี่คือคือก็ต้องระมัดระวังเด้ อย่าให้เขาว่าได้ว่าคนไทยอ่านหนังสือแค่แปดบรรทัด ดังนั้นเฮาเบิ่งเบิ่งให้มันละเอียดถี่ถ้วนซะก่อนว่า เนื้อหามันเป็นแบบนี้มันเกิดจากอิหยังที่มาที่ไปจั่งใดเนาะทั้งหมดทั้งมวลแล้วบ่มีหยังหรอกครับมีแต่ความรักความแพงกันนั่นแหละครับในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเองเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เฮ็ดหยังก็ต้องให้มันมีความมักความสามัคคีบ้านหลังนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นบ้านหลังใหญ่ สิเฮ็ดหยังก็ได้แต่ว่าก็ต้องอยู่ในขอบเขตสิต้องเบิ่งว่า บ้านหลังใหญ่เฮามันมันกระทบบ้านหลังใหญ่บ่แต่ผมยังชื่นชมบอสโจอยู่อย่างหนึ่งที่ว่า ให้ สร้างให้มันเป็นตัวตนของเจ้าของ นี่อาจจะเว้าเว้าในคอนเทนต์ก็ได้เด้แต่ว่ามันต้องคิดได้บัดนี้ว่า เอ๊ะตอนนี้เฮาเริ่มมีตัวตนแล้ว ตัวตนโดยที่ว่า อ่าว่าง่ายซะว่าตัวตนที่โดยที่ว่าเฮาไป ไปสนับสนุนหลาน้อย ทั้งๆที่เจ้าของเองก็มีความสามารถอยู่ เนาะ อันนี้คือเว้าเว้าจากมุมมองของผมเองเนาะ ผู้อื่นอาจจะคิดต่างก็บ่เป็นหยังครับ แชร์กันมาได้ แต่ผมก็มองว่า ป๋อมแป๋มเอง ก็บ่น้อยหน้าไผคือกันในสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่า เป็น กำลังหลักคือกัน คันว่าจั่งซี้ซะ บ่สามารถสิขาดไผได้เลย ณ ตอนนี้คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกตำแหน่งทุกคนมีความสำคัญด้วยกันเบิด คือบอสโจที่เว้าไปนั่นคืออยากให้มันยั่งยืนกว่านี้ ถ้ามื้อหนึ่งมื้อใดที่บ่มีหล้าน้อยล่ะ ป๋อมแป๋มสิอยู่จั่งใด อันนี้คือมองมองอีกมุมหนึ่งเนาะ แต่ทีนี้พอเรารู้แล้ว ว่าบอสอยากให้เฮ็ดเป็นตัวตนจั่งใดก็ลองเบิ่งว่า เออ ลองลองพัฒนาเจ้าของเบิ่งว่าสินำเสนอเจ้าของเป็นจั่งใด ลองร้องเพลงเบิ่ง ร้องเพลง อ่า การฝึกซ้อม ลองฝึกซ้อมให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ฟังก็ ให้เอิ้นว่าจั่งใดนะ เหมือนว่าโจเพิ่นว่านั่นล่ะครับว่าสร้างตัวตนให้กับเจ้าของ ผมก็บ่รู้จักสิอธิบายจั่งใด คือในมุมมองของแต่ละคนความสามารถของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าป๋อมแป๋มเนี่ยมีมีเป็นคนมีความสามารถ เป็นคนมีความสามารถบ่พอยังเป็นคนดีมีคุณธรรมอีก สมควรแล้วสิอยู่ข้างหล้าน้อย สมควรแล้วสิอยู่กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ธรรมชาติคนธรรมชาติโลกนี่มันสิ ผลักดันคนที่ศีลบ่เสมอกันออกไป คนใดที่ศีลเสมอกันมันสิอยู่นำกันได้ครับ คนไหนที่ศีลบ่เสมอกันเดี๋ยวมันก็ค่อยผลักออกไปดอก ผลักออกไป ดังนั้นองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมเชื่อเหลือเกินว่า ความเอิ้นว่า เอ่อ เออเออว่าจั่งใดล่ะที่มันเป็น signature น่ะ คือความรักความสามัคคี มีคุณธรรม มีจริยธรรมนี่คือคือเป็นวงที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมาก โดยการนำของบอสโจบ่ต้องเบิ่งหยังแล้วครับ เบิ่งหล้าน้อยผู้เดียวครับ โอ้ย มันมันเกินคำบรรยายครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิมีเรื่องมาบอกอีกอยู่ครับ คลิปนี้ขอสนับสนุนป๋อมแป๋มก่อน ว่าเออเธอสมควรสิได้รับ สมควรสิได้รับอ่าการชื่นชมยินดีตรงนี้ครับว่าแต่อย่าลืมว่าจะต้องสร้างตัวตนเด้อหล่าเด้อ จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปต่อไปสวัสดีครับ